ก็บูดทิ้งเสียดาย
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทนะครับส่วนที่อยู่ด้านหลังก็คือธนบัตรฉบับ10 บาทโพลิเมอร์นะครับอันนี้นะครับพี่น้องหลายๆคนนั้นก็มีการเสาะแสวงหากันว่า ธนบัตร ที่กำลังเป็นที่นิยม ในฉบับ20 บาท จะตกถึงกระเป๋าของเรานะครับ ฉบับหนึ่งก็ได้ในราคาหลักพันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆหาดูกันให้ดีนะครับเวลาเราใช้ก็สังเกตด้วยนะครับตัวเลขส่วนเหรียญวันนี้นะครับกษาปณ์เมืองสยามได้นำเอาเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ที่พี่น้องนั้นมีการเก็บสะสมกัน และก็วันนี้ก็จะนำเอามารีวิวข้อมูลต่างๆฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอากันว่ามีความน่าเก็บสะสมเพียงใด และก็อนาคตเป็นอย่างไรนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไหมในตลาดนักสะสมช่วงนี้ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานั่นเองนะครับ พร้อมแล้วเราไปที่ข้อมูลของเหรียญพร้อมๆกับกษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับ เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทอง หลายๆคนนะครับก็มีการเก็บในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามหลายๆคนก็เลือกที่จะเก็บในลักษณะที่มีความผิดปกตินะครับบางคนก็แยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันผิดปกติจากกระบวนการผลิตหรือว่าผิดปกติจากการกระทำหรือว่าการใช้งานต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้อง มันสังเกตการดูนะครับว่าเหรียญปกติแล้วเขาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับและก็มีพี่น้องหลายๆคนที่ส่งรูปภาพเหรียญ1 บาทแบบใหม่นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่บอกว่าเฮ้ยมัน ปั๊มไม่ติดนะครับมันปั๊มไม่ติดแต่พอดูนะครับ เมื่อเรามาดู ปรากฏว่าเหรียญถูกเจียด้านหลังนะครับแต่ไม่ได้เอาตัวอย่างขึ้นมาให้พี่ๆน้องๆดูนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นใหม่นะครับเป็นไส้เหล็กนะครับถึงแม้ว่าเราจะเจียออกไส้เหล็กของเขาก็จะเกิดรอยดำแล้วก็เป็นสนิมนะครับพี่น้องมันสังเกตด้วยนะครับถ้าใครมีการรับซื้อเหรียญแลกเปลี่ยนเหรียญต่างๆก็ต้องหัดสังเกตให้ดีนะครับ5 บาท10 บาท100 บาท1,000 บาทก็คือเงินนะครับเมื่อเราเสียไปแล้วนะครับเมื่อเราจ่ายออกไปแล้วสิ่งที่เราได้มาก็คือมันเจ็บที่ใจนะพี่น้องก็ต้องระมัดระวังด้วย สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับผลิตขึ้นมาระหว่างปีพ.ศ. 2531 ถึงปีพ.ศ. 2551 นะครับและก็มีหลายๆท่านเก็บสะสมกันด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ที่ถือว่าสวยงามโดดเด่นและสวยงามนะครับปีพ.ศ.นี้ถ้าเกิดว่ามีลักษณะเหรียญ UNC นะครับมีลักษณะเหรียญ UNC หรือว่ามีเหรียญ UNC ก็ถือว่า น่าเก็บสะสมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับใครจะแบ่งปันให้กับทางช่องกษาปณ์เมืองสยามก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ถ้ามีเหรียญ UNC นะครับ ทำไมถึงบอกว่าเหรียญ UNC ส่วนใหญ่แล้วปกตินะครับเหรียญที่มีการประเมินตั้งแต่400 บาทขึ้นไปนะครับมีการประเมินเหรียญ UNC ตั้งแต่400 บาทขึ้นไป อันนั้นเขามีราคานะครับและมีการซื้อขายกันในตลาดนักสะสมอยู่แล้วแต่เหรียญที่มีราคาที่ประเมินต่ำกว่า400 บาทลงมานะครับตัวนี้ขอรับในลักษณะเหรียญ UNC ที่อยู่ในหลอดในถุงนะครับหรือว่ามีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนั่นเองเนาะ เอาละนะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนวงขอบนั้นเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพระปรางนั้นถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นและความสวยงามใครที่อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับช่วง เหเรือนะครับช่วงเหเรือนั้นก็ถือได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับเวลาเขาเปิดไฟขึ้นถือว่าสวยงามมากเรามองข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับเราจะเห็นได้ถึงความสวยงามมากเลยทีเดียว ซึ่งปีพุทธศักราช 2547 นี้ นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ ยังไม่มีการซื้อขายในลักษณะเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่เหรียญที่เป็น ปกติ เหรียญที่เป็นระดับเหรียญ UNC นั้นก็ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่นะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ทางช่องของเราก็มีความต้องการในลักษณะเหรียญ UNC เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าราคาจะไม่สูงนะครับพี่น้องใครมีปีพ.ศ.นี้นะครับเทียบเท่า UNC ที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทางช่องกษาปณ์เมืองสยามมาได้นะครับส่วนราคานั้นขอดูเหรียญของพี่ๆน้องๆก่อนนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2547 นะครับเหรียญ10 บาทมีน้ำหนักเท่ากัน ขนาดเท่ากัน แต่ส่วนยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมา 62,689,000 เหรียญนะครับ UNC นั้น 100 บาทนะครับพี่น้อง 100 บาท แต่ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานช่วงนี้ยังไม่มีการซื้อขายนะครับ แต่ส่วนเหรียญ UNC พี่น้องสามารถติดต่อสอบถามมาได้สำหรับปีพ.ศ. นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่มีราคาการประเมินตั้งแต่ 400 บาทขึ้นไป สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทั้งเหรียญที่เป็นปกติและไม่ปกติที่ผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ช่วงนี้เราต้องการเก็บสะสมนะครับ ทางช่องกษาปณ์เมืองสยามก็ต้องการเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสำหรับเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ให้ดูที่ปีพ.ศ. และยอดการผลิตที่สำคัญเลยคือราคาการประเมิน UNC นะครับพี่น้อง เอาละสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ที่เป็น FC ของกษาปณ์เมืองสยามนะครับ ได้มีข้อมูลต่างๆสำหรับเหรียญกษาปณ์โดยทั่วไปนะครับ หรือว่าพระเครื่องต่างๆ ธนบัตรต่างๆ ก็ดีนะครับ พี่น้องและที่พี่น้องสอบถามมาเยอะนะครับ ธนบัตรฉบับ 20 บาทโพลิเมอร์นะครับ พี่น้องให้พี่น้องดูตัวเลขด้านบนนะครับ ที่เป็นตัวเลขไทยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลข 8 ตัวนะครับ เป็นตัวเลข 8 ตัว จะเป็นตัวเลขอะไรก็ช่างนะครับ และก็สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ ต้องดูเปรียบเทียบกัน ระหว่างตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกฝั่งนี้นะครับ ให้เป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ พี่น้องให้เป็นตัวเลขเดียวกัน ฝั่งนี้เป็น 4 ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น 4 นะครับ ตัวนั้นจะมีราคานะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีตัวเลขที่ไม่ตรงกันนะครับ ตัวที่มันมีราคานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางช่องกษาปณ์เมืองสยามมาได้นะครับ ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับตัวเลขผิดเพี้ยนเนาะที่กำลังเป็นกระแสนะครับ แต่ส่วนธนบัตรที่เป็นปกตินี้ยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ พี่น้องอาจจะมีอยู่แหละนะครับ เฉพาะที่ยังเป็นแหนบอยู่นะพี่น้อง เฉพาะที่ยังเป็นแหนบอยู่นะครับ เราจะเก็บเป็นแหนบ หรือว่าเป็นที่ยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้มีผ่านการใช้งาน ยังไม่ยับยุยี่ต่างๆ นั่นเองเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ